ทำไมหินทำไมจึงฟูขึ้นเหนือน้ำ นั่นข้อหนึ่งที่ พระเจ้าโกศลท่านฝันนิมิตเห็นว่าเห็นก้อนหินก้อนมะ คือมาก้อนใหญ่ลอยอยู่เหนือน้ำตามปกติก้อนหินมันจะจมในน้ำแต่วันนี้มันลอยอยู่บนน้ำลอยได้ยังไง อันนี้ก็เรื่องเดียวกันกับที่ว่ามาเนี่ย พระองค์เจ้าจึงเลย อธิบายบอกว่าดูก่อน สิ่งทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นในวันอนาคตข้างหน้า ยุคหน้าต่อไป เรื่องทั้งหมดจะเกิดขึ้น เนี่ยเกิดได้อย่างเกิดแล้ว เกิดเนื้ออันนั้นเกิดมาเยอะแล้วนะ เกิดเยอะยังไงคือว่าคน นักปฏิบัติทั้งหลายฆราวาสญาติโยมเนี่ย ไปยกฐานะคนพิบ้าเป็นพระอรหันต์ มันเกิดมานั้นนะคือไปยกเอาก้อนหินมันลอยบนน้ำสิ่งไม่มี สาระอะไรมายกขึ้นมาทำไม ทำไมจึงยก ผีบ้าขึ้นเป็นพระอรหันต์ เป็นพระเป็นองค์สำคัญสำคัญขึ้นมายุคนี้สมัยนี้ นี่ว่าในเมืองไทยเราเกิดเรื่องเกิดเรา เรื่องเช้ากันหลายอย่างนานาประการทุกวันที่ผ่านมาเนี่ยก็ดี ก็เรื่องฆราวาสญาติโยมยกฐานะของพระผีบ้าคือเป็นพระอรหันต์ มันยังงมงายตามๆกัน เกิดเรื่องตามๆกัน นี่ก็ไปยกก้อนหิน ลอยขึ้นเหนือน้ำมันเอง นี่เป็นคำฝันของพระเจ้าปเสนทิโกศลนะชัดเจนที่เกิน อันนี้มีแล้ว นี่เราเป็นนักปฏิบัติฆราวาสญาติโยมเนี่ยนะก็จริงอยู่แต่ว่าเราเป็นผู้นำของพระ ก็ผู้นำของพระไม่ใช่ว่าหัวโล้นผ้าเหลืองจะเป็น ดีทั้งหมดนี่ ผิดก็เป็นผิดได้ ไม่ใช่ว่าคนหัวโล้นผ้าเหลืองจะมีคุณธรรมสูง จะเป็นผู้ละอาสวะกิเลสหมดไปสิ้นไปอันนั้นเป็นรูปแบบ หัวโล้นผ้าเหลืองเป็นรูปแบบเป็นเพียงสมมุติสงฆ์ ที่บวชขึ้นมาจากอุปัชฌาย์อาจารย์ ที่ในการบวชขึ้นมาอย่างนี้ไม่ใช่ว่าอาสวะกิเลสจะหมดไปสิ้นไปนี่เป็นเพียงรูปแบบของสมมุติสงฆ์เท่านั้นเอง แต่ว่ากิเลสอาสวะตัณหาเหมือนเดิมกับฆราวาสเท่าๆกัน กิเลสของฆราวาสมีเท่าไหร่พระก็มีเท่านั้น พระมีราคะไหมมีมันโยมทุกสิ่งทุกอย่างแต่ท่านอยู่ในขอบข่ายของธรรมวินัย ท่านก็สามารถจะบังคับใจตัวเองได้ บางกรณี หรือบังคับวาจาตัวเองได้หรือบังคับกิริยากายตัวเองได้ นั่นคือเอาธรรมวินัยบังคับไปเฉยๆ ถึงใจจะออกไปทางโลกทางสงสารก็ไปได้ แต่คนยังไม่ไป แต่ใจไปก่อนนี่คือว่าบวชแค่ใจบังคับใจเฉยๆเท่านั้นเอง เห็นได้ว่าเรื่อง เราเห็นพระทุกวันเนี่ยเห็นตามรูปแบบส่วนใหญ่ เรามองเห็นพระจริงๆเราศึกษาไม่ได้ คือพระจริงๆมันอยู่ที่ไหนเนี่ยเรายังไม่เห็นส่วนนั้น เราเห็นแค่ เป็นสิ่งที่คนเหลือวิสัยทำได้คือว่าอภิญญาที่ว่ามาเนี่ย บางครั้งก็มีกิริยามารยาทลานาประการที่ออกมาแล้วก็ยกให้เป็นพระอรหันต์เดี๋ยวตกยุคนี้สมัยนี้พระ อรหันต์เกิดขึ้นจากฆราวาส พระอริยเจ้าเกิดขึ้นจากลูกศิษย์ ไม่ได้เกิดขึ้นจากธรรม เหมือนครั้งพระพุทธเจ้าสอนเรานะ <coughs> นี่เราต้องระวังนะ ต่อไปจะไปยกครูบาอาจารย์เป็นพระอรหันต์ง่ายๆไม่ได้นะเสียเหมือนกันนะ ถ้ามันเสียมาได้เกิดขึ้น ทำให้ศาสนา อื่นเขาโจมตีเราได้ว่าเรางมงาย ทำไมศาสนาพุทธจึงงมงายขนาดนั้น เชื่ออะไรเชื่อไม่มีเหตุมีผลอะไรเลย เป็นศรัทธาวิปยุตเนี่ยแล้วขนาดเชื่ออะไรงมงายขาดสติปัญญาขาดเหตุขาดผล ต้องดูก่อนพิจารณาก่อนให้มั่นใจตัวเองก่อนจึงเชื่อทั้งไป มันจึงไม่เสียเวลา